เห็นบัตร meeting
ใช
โซเอาไปแล้ว
่
เก้านาที
เก้าพีที
ก็คือแบบว่า พอวันวันวันที่ คุยกับทางพี่ๆในช่องใช่ไหมฮะก็
เอาวันที่
ไปไม่เป็นเลยพอเมื่อกี้ถึงไหนแล้วฮะพอ
วันที่ได้คุยกับทาง วันที่ได้คุยกับทาง
ก่อนวันจะขายตั๋วนะฮะก็คุยกับพี่ๆในช่องก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปิดขายตั๋วแล้วพอตอนเช้ามานี่แบบพอถึงเวลาขายตั๋วไม่กี่นาทีพี่ๆในช่องโทรมาเลยบอกว่า
ผู้ใหญ่ อ่า
ยินดีด้วยครับบัตรบัตรคุณขายหมดแล้วนะครับคุณ
เขาเอา
อ่าอ่
เก้า
อ่า
ใช่รู้สึกดีใจมากๆครับก็พี่ดิวก็บอกว่าภายในเก้านาที
า
อ่าฮะ
รู้สึกดีใจมากๆครับก็ขอบคุณความรักของแฟนๆด้อมฟ้าทุกคนแฟนๆแฟนๆของผมเองของน้องพีพีเองที่แบบว่า ทำให้แบบว่าพวกเราแบบว่าได้กลับมาเจอกันอีกแล้วก็ทำให้ ให้แฟนมีตครั้งนี้มันเกิดขึ้นครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับก็จะตั้งใจซ้อมแฟนมีตครับ
ความพร้อม ความพร้อมตอนนี้ถึงไหนแล้วคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โชว์พรุ่งนี้เลยก็ได้ครับ
อ่า เต็มร้อยแล้ว
เต็มร้อยแล้ว
เกินร้อยแล้วครับ
อ่า <laughs>
มีมีอะไรแบบมีอะไรจะมาให้แฟนๆได้ฟินกันบ้าง
spoil ก่อนได้ไหม
spoil spoil
อ๋อ spoil เหรอฮะก็น่าจะเป็นแบบว่าความน่ารักของเราสองคนความ
อ่า
อ่าความหวานของเราสองคนด้วยหรือเปล่า
อะไรครับ เดี๋ยวให้คนดูในฮอลตัดสินละกัน
อ่
อ่
ก็เรียนเชิ
า
า
ญพี่ๆทุกคนไปด้วยวันที่มีโชว์ครับ
ทุกคนต้องเตรียมหมอนไปด้วยไหมอ่ะไปจิกหมอนอะไรแบบเนี้ย
จิกหมอนจิกขาเพื่อนข้างๆก็ได้ครับ
โอ้ยไม่ได้ตบกันค่ะไม่ได้
งั้นจิกขาตัวเองก็ได้ครับ
อ่า
แสดงว่ามี moment แบบนี้เยอะเลยใช่ไหมคะ
เติมความหวานฉ่ำๆไหมคะ
บอกไม่ได้ครับ
อ๋อ
อยากให้ทุกคนไปไปดูด้วยกันแล้วก็ไปไปเสพความสนุกความฟินด้วยกันครับ
แล้วตอนซ้อมมีเขินกันไหมอ่ะ
อยาก
ก็เขินอยู่แล้วแหละครับก็เวลาก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเวลาอยู่กับน้องน้องก็แบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบยิ้มเก่งอะไรแบบนี้ก็เราก็มีบ้างมีบ้าง
อย่าง
เขามาสร้างความสดใสให้ชีวิตเรายังไงบ้าง
ก็ก็สนุกครับสนุกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานที่แบบว่าน้องเป็นคนที่มี energy เยอะเป็นคนที่มีพลังบวกอะไรเงี้ยแบบเวลาเราทำงานด้วยเราอยู่ใกล้เราก็จะได้รับพลังพวกนี้มามันก็ทำให้เราแบบว่าทำงานแบบว่ามีความสุขแล้วก็ราบรื่นดี
อ่า เห็นก่อนหน้านี้บอกว่ารอผีผลักตอนนี้ผีผลักยัง ผีทำงานยังตอนนี้ผีทำงานยัง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ สงสัยผีอาจจะเลิกทำงานไปแล้วก็ได้ช่วงนี้
ถามใจตัวเอง อ้าว
ครับ
แล้วเท่าที่ถามใจตัวเองอะค่ะ
เท่าที่ถามใจตัวเองเหรอ
ตอนเนี้ย เออ
ก็ใจผมตอนนี้ก็อยู่ที่แฟนมีตวันที่สิบแปดนี้
อื
ใช่ฮะ
มไม่ได้อยู่ที่พีพีเหรอ
ก็ก็แฟนมีตของผมวันที่สิบแปดก็มีน้องอยู่ด้วย
อ๋อ
ใช่
หลายคนก็ลุ้นไงเก้าว่าแบบเอ๊ะคู่นี้จะยังไงนะอะไรแบบนี้
ฮะ ลุ้นให้มีรอบแฟนมีตเพิ่มขึ้นเหรอฮะ
ไม่ ดูถ้ามันมีข่าวดีเกิดขึ้นไง
อ๋อข่าวดีเกิดขึ้นก็ ก็เป็นเรื่องแฟนมีตนี่แหละฮะก็ขอให้ทุกอย่างในแฟนมีตมันออกมาราบรื่นครับ
จริงๆตัวเองเราเองลุ้นไหมว่าจะมีรอบที่สองที่สามเอาจริง
ก็จริงๆเหมือนแอบได้ยินมาแบบว่าของผมกับน้องเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่า เคสแบบทดลองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเบิกทางให้กับน้องๆคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแบบว่าทุกอย่างมันไปได้สวยหรือแบบออกมาได้ดีอะไรเงี้ยแล้วผมกับน้องพีพีทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นใบเบิกทางให้น้องๆคนอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นคนอื่นในช่องหรืออะไรเงี้ย
อย่างโชว์ต่าง ๆ เองเราเรามีส่วนช่วยยังไงบ้าง
มีส่วนช่วยครับอย่างก็เพลงเราก็เลือกกันเอง ส่วนใหญ่ผมก็เลือกแบบว่าก่อนหน้านี้แฟนๆของด้อมฟ้าผมเนี่ยแฟนๆของน้องพีพีแฟนๆของผมเองอยากฟังอยากฟังผมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามเลือกมา
เป็นแนวไหนซะส่วนใหญ่คะ
แนวแรกเลยก็เป็นแนวประกอบละครครับ
<laughs> แนวประกอบละคร
ซึ้งๆเงี้ยเหรอไม่ไม่ dance เหรอ
แนวประกอบละครเหรอ
เพลงประกอบละครแหละครับเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ละครของผมจบไปเนี่ยก็แฟนๆยังไม่เห็นผมร้องยังไม่ได้เห็นผมร้องเพลงประกอบละครเลย
อ๋อ
ผมก็อยากมาเลือกมาร้องเป็นอีกเพลงหนึ่งแล้วเพลงที่เหลือผมอยากจะเซอร์ไพรส์คนดู ให้คนดูฟัง
แล้วมีเพลงไหนที่จะร้องให้พีพีบ้างไหมอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย
ก็เพลงประกอบละครแหละครับ
อา
เพราะว่าละครเรื่องนี้ผมก็เล่นคู่กับน้องไง
ไม่หลุดเลยนะเราอ่ะ
หลุดอะไรอ่ะ
เออ มีเพลงมีเพลงรักไหมคะ
ส่วนใหญ่เป็นเพลงรักหมดเลยครับ
อา
เลือกเลือกเพราะอะไรเอ่ยเลือกเพราะรักเหรอ
<laughs>
บอกรักผ่านเพลงอย่างนี้หรือเปล่า
ความหมายดีครับเป็นเพลงน่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าจริงๆก็เถียงกันอยู่พักหนึ่ง เรื่องเพลงเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยผมรู้สึกว่า บางท่อนคีย์มันก็เหมาะกับเราเอง
อ่า
ไม่ได้เหมาะกับน้อง
อ่า
บางเพลงก็เหมาะแค่กับน้องไม่ได้เหมาะกับเราเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายผมก็ยอมยอมน้องแหละ
เอายอมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ฮะ
ยอมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ยอมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ยอมครับยอมยอม
อาเขินไหมคะถูกแซวเรื่องแบบนี้
เขินอยู่นะฮะ
อาหูเห็นหูแดงไงคะก็เลยรู้สึกว่าแบบว่า
อากาศร้อนครับไฟมัน
ทำไมร้อนแค่หู
อ๋อ
ปกปกติแล้วเก้ายอมยอมพีพีคนเดียวหรือว่ายอมคนอื่นด้วย
จริงๆผมก็เป็นสายยอมครับผมก็ยอมน้องๆทุกคนแหละฮะ
หูแดงอ่ะ
ถ้าน้องๆทุกคนมีความสุขผมก็
ไอ้เก้าหูแดงจริงนะเนี่ย
เปิดแล้วหูแดงเหรอ
อากาศมันร้อนครับ
เหรอ
แล้วแล้วในแฟน ในแฟนมีตอ่ะ
พวกพี่หนาวเหรอพวกผมร้อนมากเลย
มีร้องมีเต้นมีอะไรแบบนี้บ้างไหมในแฟนมีต
<laughs>
ก็มีแบบว่าเต้นน่ารักน่ารักประกอบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็วันที่สิบเอ็ดนี้เราก็จะแบบว่านัดรวมกันอีกรอบไปซ้อมคิวซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
จะมีสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นเก้าทำบนแล้วก็ทำบนเวทีนี้ไหมคะ
อย่างแรกเลยก็จะเป็นร้องเพลงประกอบละครละก็เป็นอย่างแรกเลยที่ทุกคนยังไม่เห็นแล้วก็
ค่ะ
อย่างที่อย่างหลังอะอยากเก็บไว้เซอร์ไพรส์ก่อนก็เป็นโชว์แบบน่ารักน่ารัก
อ่า
ผมกับ ระหว่างผมกับน้องอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าอยากให้ทุกคนแบบว่า ก็ไม่รู้จะเชิญชวนยังไงเนาะก็บัตรเต็มแล้ว
อา
ก็ฝากตอนนี้ก็ฝากทีมหน้าจอแล้วกัน
อะฮะ
ว่าใครที่ใครที่ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะฮะก็ฝากเอาใจช่วยพวกเราผ่านหน้าจอด้วย
มีสตรีมมิ่งไหม
ก็ขอบคุณมาก ก็ live streaming เดี๋ยวติดต่อกับทางช่องเดี๋ยวว่ามันจะมียังไงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยงานก่อนหน้านี้มันก็จะแบบว่ามี
ติดตาม
live streaming บวก rerun ให้เก็บบรรยากาศเก็บ moment มามารับชมอยู่แล้ว
อย่างซีนน่ารักน่ารักของของเก้ากับพีพีที่บอกให้ลุ้นกันนะอันนี้เป็นสคริปต์หรือว่าเราแบบธรรมชาติ real ๆจากใจ
real ๆจากใจเลยครับ
อา อันนี้เราเป็นคน request เองไหมคะว่า อยากจะให้มีโชว์นี้เกิดขึ้น?
ส่วนใหญ่อะ ผมก็ enjoy ตามบรรยากาศงานแล้วก็ตามน้องไปครับ
อา อ้าว เหรอ
ครับผมผมไม่ค่อยจะ ขัดขวางใครอยู่แล้ว
แต่ว่าน้องเสนออะไรมา เราก็ยินดีรับหมดเลย
ใช่เราก็ฟังแล้วแบบว่าเฮ้ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยผมก็อยากทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบว่ามันผ่านมาจากความคิดน้องอะไรเงี้ยเราเองก็ไม่เคยอยากทำแล้วเราก็อยากลองด้วย
อะฮะ
ยิ่งได้ทำกับคนที่เราสนิทด้วยอะไรเงี้ยมันก็สนุกไปด้วยก็
งาน
คือน้อง
อยากลอง
งานคู่ตอนนี้มีเยอะไหมคะเก้า งานคู่พีพีตอนเนี้ย
ผมมีเยอะมากครับมีเยอะมากจริงๆก็ ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยหรือว่าอีเวนท์ที่แบบว่าใกล้จะถึงวันหรือยังไงก็จะมาแจ้งให้ให้พี่ๆด้อมฟ้าทุกคน
อืม
อัปเดตให้ฟัง
หรือว่าดวงมันสมพงษ์หรือเปล่า
เออดวงคู่แบบสมพงษ์
งานก็เลยเข้ามาเยอะเลยเนี่ยเหมือนกัน
<laughs>
<laughs>
ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
อ่า
ถ้ามันสมพงษ์จริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับ
เออ อา <laughs>
แล้วเรื่อง ดวงความรักอะไรแบบเนี้ยมีลุ้นบ้างไหมอ่ะเขาลุ้นกันมาหลายเดือนแล้วนะเนี่ย
โอ้โห
ฝีพายพร้อมพายมาก
เออ
ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบความรักที่ คน ทุกคนในด้อมมอบให้แหละฮะที่สัมผัสได้
อ่า
จริง ๆ กับสิ่งที่
แหม
<laughs> มาเข้มเลยนะ วันนี้
มาเข้มเลยนะวันนี้
อีกนิดนึงจะเดินหนีแล้วนะ
<laughs>
ขอโทษครับ
เออ จริง ๆ กับการที่แฟน ๆ มอบความรักให้เราแบบนี้อะค่ะ แบบคู่เรา อย่างเงี้ย มัน มันรู้สึกยังไงบ้างอะเก้า
ก็อย่างที่ที่สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์หลายๆครั้งเลยครับก็แบบมันรู้สึกเกินคาดมากๆวันที่แบบว่าวันแรกๆที่ผมกับน้องเจอหน้ากันเนี่ย ผมไม่เคยคิดเลยว่าหลังจากทำงานร่วมกันไปแล้วหลังจากละครจบไปแล้วมันจะมีบรรยากาศแบบนี้วันที่ทุกคนแบบว่ามาเชียร์พวกเราสองคนมีด้อมคู่มีด้อมละครแล้วก็มีพี่ๆเนี่ยแหละฮะที่มาคอยมาจี้ผม ผมไม่เคยคิดจริงๆ
เออ
ตอนทำงานมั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 นเป็นเรื่องที่ดีครับมันเป็นเรื่องที่ดีก็มันเห็นว่าแบบว่าทุกคนคอยสนับสนุนเราคอยส่งกำลังใจให้พวกเราแล้วก็คอยเชียร์พวกเราให้แบบว่าให้ในไปทิศทางที่ดีขึ้นมันเป็นเรื่องที่ดีขึ้นจริง
อา
เขาก็เชียร์ให้เป็นคู่จริงกันทุกวันเลยนะ
ๆหรอฮะไม่ค่อยรู้เลยฮะ
ใช่ อา
ไม่รู้เลยเหรอ
รู้ รู้วันนี้แหละ รู้เลย
อันนี้รู้แล้วไง
รู้วันนี้แหละครับ
อา เขาบอกว่า
ไว้รอบหน้าถามใหม่ครับ
อา เขาว่าสายตาที่เก้ามองน้องเนี่ย ทุกวันเนี้ยมันดูเปลี่ยนไป มันดูมีความอ่อนโยนมากขึ้น
ก็อ่อนโยนแหละครับ น้องก็เป็นคนน่ารักครับ
อา น่ารักในทุกโมเมนต์เลย
ใช่จริง ๆ
อา
ใช่เขาก็จะแบบว่าอย่างที่เราเห็นนะเขาทำอะไรเขาก็จะมีความสุข
ค่ะ
ทำอะไรเขาก็จะยิ้มไปแบบว่าพูดจาเขาก็จะแบบว่ามีจริตที่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบเราเห็นเราอยู่ใกล้เราก็มีความสุข
อืม
ผมคิดว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้เห็นผ่านตาตัวเองก็คงจะคิดแบบผม
อืม น่ารักแบบ
ก็ก็รู้สึกกับน้องแบบเนี้ยคนเดียวหรือว่าเราก็ผู้หญิงคนอื่นก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันอะไรแบบนี้
มันมันมันก็อยู่ที่คนคนนั้นส่งพลังงานยังไงออกมา ผมเชื่อว่าอย่างนั้นก็จริง ๆ ทุกคนก็แบบว่ามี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 ความสุขหรือว่ามีพลังงานในรูปแบบของตัวเองที่แบบว่ามันมันก็เป็นพลังงานที่ดี อยู่ที่ว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนแค่นั้นเองอย่างน้องพีพีเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบนั่นแหละฮะพอเราอยู่ด้วยแล้วเราแบบมันสนุกเรามันทำให้เรายิ้มด้วยอะไรก็
อืม
มันก็ออกมาเป็นแบบนั้น
น่า น่ารักขนาดนี้ไม่ลองจีบดูเหรอคะ?
ก็อยู่ด้วยกันเกือบทุกวันครับ
อา
นี่ถ้าเกิด
ไอ้
อยู่ด้วยกันกับทุกวัน
บอกบอกบอก ไม่ได้อวดนะบอก
อ๋อ
ครับ
โอเคนะ
ดูอ่ะแล้วตอนตอนวันเกิด
วันเกิด
เราเราให้อะไร
น้องก็แอบไปทำเค้กมา
อืม ทำเอง
ใช่ ทำเองน้องบอกว่าทำเอง
เขามี
แต่งหน้าเค้กแล้วก็เขียนชื่อผมอะไรอย่างเงี้ย
อา
ครับ
มีข้อความอะไรที่แบบอ่านแล้วเขินบ้างไหมอยากรู้
ไม่บอกมันเป็น
อา
ไม่บอกอันนี้บอกไม่ได้จริงๆฮะ
อันนี้เป็นการ์ดมา
แสดงว่ามี
หรือว่าเป็นแบบบอก หรือว่ายังไงคะ?
ก็มีการ์ดมา
อ๋อ
ใช่
ประทับใจไหม
แล้วผมก็ขอให้น้องอวยพรให้ผมด้วย
อา
อ๋อมีขอด้วย
ผมชอบให้ใช่ผมชอบเวลาถึงวันเกิดหรือวันสำคัญอะไรของผมเองผมก็จะ
ขอพร
อ้อนขอทุกๆคนด้วยทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งแบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
แล้วก็อ้อนพีพีด้วยใช่ไหม
ผมชอบ ใช่ครับผมก็อ้อนให้น้องขออะไร
แต่ แต่เราไม่ได้ ไม่ได้ส่งภาพพานมาให้เหมือนคนอื่นใช่ไหมคะ?
ขอตัวอย่างค่ะ
ก็บอกว่าพี่พี่ขอคำอวยพรหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อา
ครับผม
เสียงประมาณนี้เหรอ
น้องก็สวดมายาวเลย
สวด สวดเนาะ สวดมา
ใช้คำว่าสวดเลย
เวลาเวลาขออ้อนพีพีอะเสียงแบบไหนอะเสียงเป็นยังไง
ก็พี่พีพี่ขอคำอวยพรหน่อย
อ๋อ
ก็จะซอฟต์ลงมาหน่อยปกติก็จะแบบว่าแนวแกล้งแกล้งแกล้งน้องนิดนึง
อ่าก็ชอบ อ๋อ
ครับ
แล้วน้องก็อวยพรให้เลย
ครับผม
เค้กอร่อยไหมคะ
อร่อยฮะ ผมกินคำอวยพรไปแล้ว
ไม่แบ่งใครเลยป่ะทานคนเดียว
รับคำอวยพรคนเดียวฮะ
อา <laughs>
หวานเป็นพิเศษไหมคะเค้ก
ก็หวานครับหวานครับ
โอเคไหมโอเคขอบคุณนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ๆ
คะ
เข้มปัดเลยวันนี้